มานอนได้แล้วลูก
โอ้ยแม่ก็เป็นเช้าอยู่เนี่ยหนูอยากดูทีวีเนี่ยทีวีใหม่ที่เราซื้อมา
มันหมดเวลาลูกเป็นเด็กลูกต้องรีบนอน
แต่อยากดูละครเนี่ย
โอ๊ยไม่ต้องดูหรอกทวงทีวีน่ะเดี๋ยวแม่จะเล่าให้เรื่องให้ฟังเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวแล้วแหละลูกจะฟังไหม
ฟังก็ได้แม่ก็ไม่ให้ดูดีเลย
โอ้มา
แม่เล่าสิ
เรื่องมีอยู่ว่า
คุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทำธุระต่างจังหวัดสัก2 อาทิตย์นะครับ
ไม่ไปไม่ได้เหรอคะ
พอไม่ได้ครับพอดีเรื่องนี้มันด่วนจริงๆนะครับ
อืม
ยังไงถ้าผมไปผมขอฝากลูกผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวสีกันเนี่ยจะดูแลลูกคุณให้อย่างดีเลยค่ะลูกของคุณก็เหมือนลูกของสีกันนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
สีกันคงจะคิดถึงคุณแย่เลยอะค่ะ
ผมก็คิดถึงคุณนะครับ ผมอะคิดไม่ผิดเลยที่เลือกคุณมาเป็นคู่นะครับ
ค่ะ
1 hour later.
นี่หนูแชมพูจ๊ะ
ค่ะคุณน้า
นั่งตรงนี้เลยจ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ช่วงเนี้ยพ่อหนูไม่อยู่เดี๋ยวนะจะเอ้ยเดี๋ยวแม่เนี่ยไม่ต้องเรียกแม่ว่านา ไม่ต้องเรียก นางว่านาอีกแล้วนะจ๊ะให้เรียกก็แม่ดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
จ้ะเดี๋ยวรอแม่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ
ชิคกี้พาย ชิคกี้พาย
หนูยังไม่เสร็จเลยจ้ะแม่
มานี่เดี๋ยวลูกแขกเขารอแล้วลูก
อะไรอะค่ะคุณแม่ แม่ ใครล่ะคะ
สวัสดีค่ะพี่ชิคกี้พายหนูชื่อแชมพูนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอยู่กับพี่ตั้งแต่วันนี้สักระยะหนึ่งนะคะ ฝากตัวด้วยค่ะ
เขาน่ะเป็นลูกของคุณอำพลนะจ๊ะ
แต่แม่บ้านเราอะเต็มแล้วนะคะจะให้ใครมาอยู่แบบนี้อะไม่ได้นะคะ
นี่ก็เราอะบ่นเหงาไม่ใช่เหรออยากมีน้องนี่ไงน้องเขาก็จะมาอยู่กับเราอ่ะนั่งก่อนลูกมามามา ไม่เป็นอะไรหรอก
แต่แค่ระยะเดียวใช่ไหมคะไม่ได้อยู่ตลอดใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อของแชมกับ คุณแม่ของพี่ชิคกี้พายแต่งงานกันแชมพูก็คงจะอยู่กับพี่ชิคกี้พายตลอดไปเลยค่ะ
แม่แล้วนี่ลุงกำพลเขาก็จะมาอยู่บ้านเราเลยเหรอแต่นี่เป็นบ้านที่ พ่อซื้อนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก พ่อซื้ออ่ะแต่แม่ก็เป็นคนถือกรรมสิทธิ์ไม่เป็นไรนะแต่เราอ่ะต้องดูแลน้องดีๆนะ น้องอ่ะยังเป็นน้องเป็นเด็กอยู่เข้าใจไหมเราเป็นพี่อ่ะเราต้องดูแลน้องนะลูก
ค่ะ
งั้นหิวกันหรือยัง
หิวแล้วค่ะหิวมากๆเลย
งั้นเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารมาให้นะจ๊ะ
ไม่ค่ะ
อยู่กันดีๆนะลูก
นี่เธอไม่เรียนเหรอ
อ๋อพอดีช่วงนี้แชมพูปิดเทอมนะคะพี่ชิคกี้พายก็เลยมาอยู่กับพี่ชิคกี้พายได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ
อ๋อพอดีพี่ไม่ค่อยว่างอ่ะก็ดูช่วยเหลือตัวเองนะ
อุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ
หอมไหมจ๊ะ กินเยอะๆนะลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ตักให้
ขอบคุณค่ะ
นี่เลยไข่ลูกเขยฟองโตๆนะ กินเยอะๆนะลูก
ค่ะแม่
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นรับรองว่าหนูเนี่ยจะไม่เหงาอีกต่อไปเลยจ้า <laughs> แม่อยากให้หนูเนี่ยเข้าใจแม่แล้วก็เข้าใจรวมถึงทั้งลุงอำพลด้วยนะจ๊ะ
ค่ะแม่
กินเยอะๆนะลูกนะตัวผอมไปหมดเลยเนี่ย
อุ๊ยขอบคุณค่ะคุณแม่
เดี๋ยวนะชมพูนี่แม่ยังไม่ได้แต่งงานกับพ่อเธอนะเธอควรจะเรียกแม่ฉันว่าคุณน้าไหมล่ะ
นี่ชิคกี้พายอย่าทำเสียงดุใส่น้องสิแม่เนี่ยเป็นคนบอกให้น้องเนี่ยเรียกแม่ว่าแม่เองเราไม่ต้องไปดุน้องเข้าใจไหม
แต่มันยังไม่สมควรนะคะแม่
สมควรไม่สมควรอ่ะเดี๋ยวแม่จะเป็นคนพิจารณาเองหนูอ่ะกินข้าวไปเนี่ยไม่ต้องไปฟังอะไรนะลูกนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรหนูว่าก็คือลูกแม่ของแม่อีกคนนึง
อืมขอบคุณค่ะ
กินนะจ๊ะ เอาไปอีกเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แม่หนูอิ่มแล้วหนูจะไปข้างนอกแล้วนะคะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนสิลูกทำไมกินนิดเดียวเองล่ะ
อ๋อหนูอิ่มแล้วค่ะแม่
อะไรของลูกคนนี้นี่แต่ปกติอะชิคกี้พายเขาไม่ได้เป็นอะไรคนแบบนี้นะลูกนะอย่าไปถือสาพี่เขาในช่วงนี้เขาอาจจะเครียดสอบนะลูก
ค่ะได้ค่ะ
นะเป็นไรหรอกนะให้เขาไปกินหาอะไรกินเองแล้วกันเนาะเรากินเยอะๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนข้าวหมาเหมือนกันเนี่ย
อืม
อร่อยไหมลูก
ตั้งแต่แม่คบกับลุงอำพลอะทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเลยอะ เอาเข้ามาอยู่ในบ้านของครอบครัวเลยหรือไงจี้พายอะอึดอัดมากเลยนะแล้วอะไรก็ไม่รู้แชมพูเรียกแม่แม่แม่หน้าไม่อาย แล้วกินข้าวนะตักให้กับแชมพูอย่างเดียวดูสิตัวเท่าควาย
พี่ชิคกี้พายมาอยู่ตรงนี้นี่เองชมพูตามหาพี่ตั้งนานแน่
นี่ฉันไม่ได้เป็นพี่น้องกับเธอพ่อฉันน่ะ ไม่มีน้องให้ฉัน
แต่เดี๋ยวถ้า พ่อพลแต่งงานกับแม่ของพี่ชิคกี้พายแล้วเราก็จะได้เป็นพี่น้องกันแล้วนะคะ
แต่เธอถามฉันหรือยังล่ะว่าฉันน่ะอยากจะเป็นพี่น้องกับเธอไหมถ้าเธอจะมาให้ฉันแม่ฉันน่ะรักแต่เธอนะฝันไปเถอะฉันรำคาญเธอและเนี่ยอย่ามาสะเอิญนั่งโซฟากับฉันนะ
โอ๊ยนี่ทำอะไรกันล่ะลูกอ้าวชมพู เป็นอะไรเนี่ย ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ค่ะ
โอ้ยเดินซุ่มซ่ามเองอะค่ะแม่เนี่ยเห็นไหมน้องอะมาอยู่ไม่ทันไรอะเป็นภาระให้แม่ซะละแม่แล้วเขาไม่มีแม่เหรอคะทำไมไม่เอาไปไว้กับแม่ล่ะคะ
แม่เขาอะเสียไปแล้วนี่จ๊ะอย่าไปว่าน้องเขาอย่างนั้นสิดูสิจะร้องไห้ใหญ่แล้วเนี่ย
แล้วเธอไม่มีญาติที่ไหนเหรอทำไมเธอต้องมาอาศัยบ้านฉันทั้งพ่อทั้งลูกล่ะ
นี่แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าพูดกับน้องแบบนี้ เกิดน้องเขาเสียใจขึ้นมาจะทำยังไง
แล้วแม่ล่ะคิดไหมว่าหนูจะรู้สึกยังไงนี่หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะไม่ใช่ลูกเลี้ยงแบบมัน
ไม่ต้องมาพูดอะไรมากละ นี่ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวแม่มีอะไรจะมาให้ด้วย นี่ดูส
เออิ แม่อันนี้ชุดราตรีที่แม่จะซื้อให้หนูใช่ไหมอะที่หนูจะไปงานพรอมอะ
อ๋อชุดนั้นน่ะแม่สั่งไว้แล้วล่ะลูกแต่เขายังทำไม่เสร็จอันเนี้ยให้น้องก่อนนะ
ของแชมพูเหรอคะคุณแม่
ใช่จ้ะถือว่าเป็นของขวัญรับขวัญที่หนูเนี่ยมาอยู่ในบ้านแม่นะลูกนะ
ว้าว โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแม่
จ้า
แต่ แม่หนูสั่งก่อนไม่ใช่เหรอคะทำไมแม่ทำแบบนี้กับหนูอะ
แต่ของน้อง
แม่จำไม่ได้เหรอว่าหนูอะเป็นลูกที่แท้จริงของแม่อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นชิคกี้พายคือของน้องเขามันได้ก่อนนะลูก
แม่ลำเอียงอะแม่รักแต่ลูกใหม่รักแต่ลูกของผัวใหม่อะแม่แคร์แต่ความรู้สึกของผัวใหม่ไม่เคยแคร์ความรู้สึกหนูเลยนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะชิคกี้พายนี่แม่ก็รักลูกทุกคนเท่าๆกันนั่นแหละไม่มีแม่คนไหนเนี่ยรักลูกไม่เท่ากันหรอกนะและยิ่งลูกในไส้เนี่ยทำไมแม่จะไม่รักหนูล่ะ
แล้วทำไมแม่ไม่ซื้อให้หนูอ่ะเนี่ยตั้งแต่มันเข้ามาอยู่ในบ้านเราอ่ะทุกอย่างอ่ะมันมีแต่ปัญหาหมดเลยนะแม่
ไม่ใช่
ถ้าแม่ทำแบบเนี้ยหนูอ่ะไม่อยากอยู่ที่บ้านนี้แล้ว
ทำไมหนูไร้เหตุผลแบบนี้นะลูก อะไรเนี่ย จู่ๆปกติไม่เคยเป็นแบบนี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่มีอะไรหรอกแม่ไม่ชอบจริงๆ
อยู่ไหนนะ อ่ะ พี่ชิคกี้พายนี่นะ พี่ชิคกี้พายคะ คือแชมพูรู้นะคะว่าพี่ชิคกี้พายไม่ค่อยชอบแชมพูเท่าไหร่
นี่เธอรู้ตัวเธอก็ขนของกลับบ้านสิแล้วเธอก็บอกพ่อเธอด้วยว่าฉันอะไม่ชอบขี้หน้ามัน
แต่แชมพูกับคุณพ่ออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่ชิคกี้พายจริงๆนะคะ
นี่เธอมาแย่งทุกอย่างจากฉันไปฉันเกลียดเธอฉันพูด นี่เธอทำฉันเหรอ
นี่เป็นอะไรกันทั้งสองคน
แม่คะแชมพูผลักหนูค่ะ
โอ๊ยดูสิลุกขึ้นก่อนลูก
อ๋อค่ะ อ๋อ
โอ๊ยเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าพี่ชิคกี้พาย
โอ้นี่ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนี่โอ้โหดูสิลูก
ไม่ต้องสนใจหนูก็ได้ค่ะหนูอ่ะก็ ไม่สนใจคนอย่างแม่ด้วย
เดี๋ยวลูก
แม่
นั่งทำแผลตรงนี้ก่อนนะลูกนะ
แล้วพี่ชิคกี้พายล่ะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกหนูอ่ะดูแลตัวเองก่อนเดี๋ยว ลุงเดี๋ยวพ่อของหนูอ่ะก็จะมาหาว่าแม่เนี่ยดูแลหนูไม่ดีอีกโอ้ยดูสิ โอ้ยดูสิ
น้ำหน้า
อะไรนะลูก
อ๋อไม่มีใครค่ะหนูบอกหนูเจ็บตรงนี้จังเลย
อ๋อ เจ็บใช่ไหมโอ้ยเดี๋ยวแม่เป่าให้นะ
เราอะจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เพื่อ ทุกอย่างที่พ่อได้เคยสร้างไว้ให้กับชิคกี้พาย
อ้าวแชมพู
แม่คะ
ทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ตรงนั้นล่ะลูก
หนูกำลังจะเข้ามาหาแม่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องนี้ดีหรือเปล่า
มานี่มานี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
คือแชมพูไม่ค่อยสบายใจเลยค่ะดูพี่ชิคกี้พายไม่ค่อยชอบแชมพูยังไงก็ไม่รู้อะค่ะแชมพูกลัวจะเป็นสาเหตุทำให้คุณแม่กับพี่ชิคกี้พายทะเลาะกันนะคะ
ไม่เป็นไรลูกนะงั้นน่ะเดี๋ยวทำใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ไปคุยกับชิคกี้พายให้เองหนูอ่ะไม่ต้องคิดมากนะลูกนะอยู่บ้านนี้มันก็อยู่เหมือนบ้านหนูนั่นแหละ
ค่ะ
นะเดี๋ยวแม่ลงไปเอาขนมมาให้ทานนะลูกนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ตามสบายนะ
ค่ะ ไปได้สักที โอ้ย สร้อยไข่มุก น้ำงามจริงๆ คิดไม่ผิดเลยจริงๆที่ให้คุณพ่อมาจีบยาย คนแก่ท่าทางมีฐานะคนนี้ แค่เนี้ยฉันก็ปลดหนี้ของที่บ้านได้
ชมพู เธอมาทำอะไรในห้องฉันนะ
พี่ชิคกี้พายคือเมื่อกี้แชมพูคุยกับคุณแม่อยู่อะค่ะแล้ว
เธอจะคุยกับคุณแม่ได้ไงฉันเห็นเธอโคนของอยู่ตามนี้เธอขโมยอะไรของฉันหรือเปล่า
เปล่านะคะแชมพูไม่ได้ขโมย
ไหนดูสิ ฮะ นี่เธอขโมยสร้อยคอไข่มุกของแม่เหรอ
ในเมื่อรู้แล้วก็
นี่มันของแม่ฉันเธอจะมาอยู่ที่นี่และทำนิสัยเสียแบบนี้ไม่ได้นะแชมพู
ถ้าฉันไม่เดือดร้อนเพราะพ่อติดการพนันอ่ะฉันก็ไม่ต้องให้พ่อมาเกาะแม่เธอหรอกชิคกี้พาย
ฮะนี่พ่อเธอติดการพนันเหรอ
ก็ใช่นะสิ
นี่แล้วทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะเธอเนี่ย
โอ๊ย แล้วไงอ่ะ คนเราก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดของตัวเองหรือเปล่าไหนๆเดี๋ยวพ่อฉันก็ต้องแต่งงานกับแม่ของเธอแล้วอ่ะสร้อยเนี่ยมันก็เป็น
ฉันไม่มีทางฉันของฉัน ฉันไม่มีทางหรอกที่จะให้พ่อเธอมาแต่งงานกับแม่ของฉันสมบัติทุกอย่างอ่ะก็เป็นของฉันพ่อฉันอ่ะเป็นคนสร้างมากับมือเธอจะไม่ได้สักแดงเดียว
ฉันบอกให้เอามาไง
นี่ยะนี่แชมพู ฉันบอกให้หยุดนะหยุดนะอย่าเอาของฉันไป นี่ เธอจะสู้ฉันใช่ไหม
เอาปล่อยฉันนะชิคกี้พายปล่อยฉัน
ถ้าเธอไม่ยอมหยุดเองนี่ไป
ปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยฉัน ฉันบอกให้ปล่อยฉันเขาจะทำอะไรอ่ะ
เข้าไปอยู่ในห้องนี้เลยนะ สมน้ำหน้า รีดร้องไปสิไม่มีใครช่วยเธอหรอกเธอนิสัยไม่ดี
ปล่อยฉันนะชิคกี้พายปล่อยฉัน
เนี่ยเหรอจะขโมยทองของแม่เอ้ย มุก
แชมพูชิคกี้พายทำอะไรอ่ะ
หลับค่ะ
มันสร้อยแม่นี่นะนี่ทำไมหนูจะขโมยสร้อยแม่เหรอ
หนูเปล่านะคะแม่หนูว่าแค่จะเก็บให้แม่อันนี้แชมพูอ่ะเป็นคนเอานะคะแม่แม่เข้าใจผิดหนูแล้ว
ก็แม่กำลังเห็นอยู่ทนโทษว่าหนูอ่ะเป็นคนจะเอาสร้อยแม่ไป ทำไมทำแบบนี้ล่ะฮะ
แม่แต่หนูไม่ได้เอาจริงๆนะคะแม่ฟังหนูก่อนสิ
แม่ไม่เคยสั่งสอนเลยนะว่าแม่ไม่เคยคิดเลยนะว่าหนูเนี่ยจะเป็นคนแบบนี้ทำไมชิคกี้พายถึงทำตัวแบบนี้ล่ะฮะ
แม่รู้ไหมอ่ะ แม่รู้ไหมอ่ะลุงกำพลอ่ะเขาติดการพนันนะแล้วเนี่ยชมพูเขาอ่ะจะขโมยสร้อยแม่เขามาค้นของในห้องแม่อ่ะ
แล้วนี่น้องอยู่ไหนเนี่ยแชมพูอยู่ไหนฮะ
ไม่รู้ค่ะแม่สงสัยจะหนีไปเที่ยวแล้วมั้งเพราะมีผู้ชายมาตามด้วยแหละ
ไม่จริงอ่ะ แชมพูไม่เคยทำตัวแบบนี้ แม่จะจ้างนักสืบแม่จะโทรหาตำรวจ
แม่ ตาสว่างสักทีแล้วถ้าสมมติหนูหายไปอ่ะแม่จะตามหาหนูแบบนี้ไหมอ่ะหนูอ่ะเป็นลูกจริงๆของแม่นะแต่ทำไมแม่ลำเอียงรักแต่ลูกของสามีใหม่ล่ะคะ
ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่จะมาถามหาว่าแม่รักใครมากกว่ากันนะตอนนี้เราต้องช่วยกันตามหาสิโอ๊ยน้องอยู่ไหนเนี่ยแชมพู แชมพู
ปล่อยให้ตายในห้องน้ำนั่นแหละ ที่กับหนูนะ แม่ไม่เห็นเชื่อเลยเนี่ยแชมพูจะขโมยสร้อยแท้ๆอ่ะ
แชมพู โอ๊ยนี่แชมพูอยู่ในนี้เหรอลูก ใครทำลูกแบบนี้เนี่ยฮะ
พี่ชิคกี้พายพี่ชิคกี้พ ไม่พอใจที่หนูอยู่ในห้องของพี่เขาพี่เขาก็เลยเอาหนูมาขังไว้อะค่ะแม่
โอ้คนเลิกคนมันลูก
หนูกลัวมากเลย
เกินไปแล้วนะชิคกี้พายแบบเนี้ยต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ชิคกี้พาย แม่ถามน้องแล้วน้องอ่ะบอกว่าเราอ่ะเป็นคนขังน้องไว้ในห้องน้ำ
แต่แม่คะแชมพูอ่ะขโมยสร้อยคอแม่นะคะถ้าหนูไม่ทำแบบนั้นอ่ะเขาอ่ะจะไม่รู้สึกผิดเลยนะคะและที่สำคัญอ่ะแชมพูก็เป็นคนบอกเองนะคะว่าลุงกำพลอ่ะเขาอ่ะติดการพนัน
นี่ใส่ลายน้องเกินไปแล้วนะเด็กตัวแค่เนี้ยจะมาโกหกเรื่องแบบนั้นได้ยังไงชิคกี้พายโตแล้วทำไมทำตัวอย่างนี้ออกไปจากบ้านนี้เลยนะออกไป
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะคะทำไมต้องไล่หนูออกจากบ้านนี่มันบ้านของพ่อหนูนะ หนูอะไม่อยากจะมีแม่แบบนี้หนูเสียใจที่เกิดมาเป็นลูกของแม่ต่อไปอะหนูจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
ออกไปเลยนะออกไปเลย ไปให้พ้น
แล้วหนูอะก็จะไม่ กลับมาให้แม่เห็นหน้าอีกเชิญอยู่กับพวกเร็วๆเลยนะคะ
เอ้ยไปไหนก็ไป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 ให้หมดเลยขวางหูขวางตาอุ้ยไม่เป็นไรนะลูกนะ
เราอะจะไม่ยอมไปไหนหรอกก็เนี่ยมาบ้านของพ่อเราอะ พวกเขาอะจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ หรือว่า เราอะนิสัยไม่ดี ถ้าเราอะเป็นแบบแชมพูอะแม่คงจะกลับมารักเราเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่เป็นไรนะลูก ไปนั่งไป
ค่ะ
เป็นอะไรลูก
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูผิดเองอะ
ไม่เป็นไรนะแม่ก็ขอโทษด้วยนะลูกที่ แม่พูดไม่ดีกับหนู
ไม่เป็นไรหรอกแม่ หนูก้าวร้าวเองอะจริงๆหนูไม่น่าขังน้องไว้เลยอะ
ขอโทษนะ
ชมพู่ พี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ชิคกี้พายแชมพูเข้าใจค่ะ ว่าแบบมีคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านเป็นใครใครก็คงอารมณ์เสียค่ะพี่ชิคกี้พาย จะเล่นลูกไม้ไหนเนี่ยชิคกี้พาย ก็หมายเดียวกับแกนั่นแหละ
แม่เห็นพี่สองพี่น้องรักกันแบบเนี้ยแม่ก็ดีใจแล้วลูกนะ
น้องชมพู งั้นน่ะ พี่ขอคุยกับแม่ตามลำพังได้ไหมคะ แม่นะหนูอยากคุยกับแม่ตามลำพังอ่ะให้น้องเขาออกไปก่อนนะคะแม่
ได้จ้ะให้ชมพู่ออกไปก่อนก็ได้นะลูกนะเดี๋ยวแม่ขอคุยกับพี่เขาแป๊บนึงนะลูกนะ
ได้ค่ะคุณแม่
ออกไปสิ ให้พูดจริงๆ
แล้วมีอะไรจะพูดอะไรกับแม่เหรอจ๊ะ
แม่ หนูอ่ะรักแม่มากเลยนะคะหนูว่าอยากจะให้ครอบครัวเราอ่ะกลับมาเป็นปกติ แม่ไล่ชมพูออกจากบ้านได้ไหมคะ
เออแต่
แล้ว แม่เลิกกับลุงกำพลอ่ะนะเขาติดการพนันอ่ะก่อนที่เราอ่ะจะโดนยึดบ้านยึดทั้งหมดนะถ้าเราโดนยึดบ้านเพื่อการพนันอ่ะเราจะไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะคะ
แต่
แม่
แม่ว่า
ชมพูอ่ะเขาไม่ได้นิสัยดีแบบที่แม่เห็นนะคะเขาตีหน้า เศร้าโอ๊ย
แต่หนูใจเย็น
เขาตีหน้าเป็ดใส่แม่นะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะลูกนะค่อยๆพูดค่อยๆจาคือจะให้แม่ไล่เขาตอนเนี้ยแม่ว่าแม่ก็สงสารเขานะลูกแล้ว
แล้วแม่จะไล่เขาตอนไหนคะ
เออ
แม่ไล่เขานะหนูขอร้อง
เดี๋ยวแม่ขอกลับไปคิดอีกทีนึงนะ
นี่แม่จะไม่ไล่เขาใช่ไหมแม่เห็นผัวใหม่ดีกว่าลูกจริงๆของตัวเองงั้นเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะชิคกี้พาย
ถ้าไม่ใช่อะแม่ทำไมไม่ไล่ชมพูออกไปล่ะคะเนี่ยแม่หนูอะเห็นอยู่ตามตาว่าแม่ลำเอียงแค่ไหนอะ แล้วแต่นะคะแม่ ถ้าแม่ไม่ไล่ชมพูกับยายพ่อติดกันพนันนั้นน่ะหนูอะจะเป็นคนออกจากบ้านนี้เองค่ะแม่
ชิคกี้พาย ชิคกี้พายลูก
อ๋อ รักแม่ที่สุดเลย
นอนซะละ โอ้ยเนี่ยแค่เล่านิทานก็หลับแล้วจะดูทีวีทำไมเนาะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเรียนลูกนะหลับดีๆ